รักสมัคร ที่ไทยรักสงบ แต่รบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครทุกที
หนุ่มคลั่งคนนี้คลั่งวิ่งพล่านไปทั่วถนนเลยจู่ๆสำนึกรักชาติรักแผ่นดินฮะมันคงจะปรากฏในสมองของเขาปีนขึ้นไปบนหลังคารถแล้วก็ร้องเพลงชาติดังลั่นเลยครับ
ครับ
รักสมัคร ที่ไทยรักสงบ แต่รบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครทุกที ละเลือดทุกจากจากเธอ โลกเริ่มประเทศไทยก็ไม่ใจโย
ปีนหลังคาบ้านขึ้นไปแล้วยืนตรงเด่เลยกลางวันแสกๆฮะ
เขาไม่ร้อนเหรอนั่นน่ะ
จะว่า หกแปดโมงเช้ามันก็ไม่ใช่จะว่าแปดโมงเย็นยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยตำรวจเนี่ยอ่ะร้องให้จบอ่ะร้องจบแล้วก็ลงมาเกลี้ยกล่อมให้ลงมาหน่อยนะอยู่บนนั้นมันอันตรายนะรอดนะเขาชื่อรอดฮะคุ้มคลั่งอาละวาดไปทั่วพื้นที่ตลาดป่าไผ่หมู่หนึ่งตำบลจันทึกอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับอาละวาดในตลาดเสร็จปุ๊บดูเอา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 สะดุดสะดุด
โอ๊ย
เออดีนะเขาเป็นกระเบื้องน่ะถ้าเป็นสังกะสีไปก้าวผิดที่น่ะล่วงตกลงมานะบอกไว้ก่อนนะครับ
ทะลุเลยนะ
ชาวบ้านเนี่ยแจ้งว่ารอดคนนี้เมายาครับเมายาแล้วก็คุ้มคลั่งพูดคนเดียวโวยวายอาละวาดอยู่ตามถนนบุกไปกินน้ำร้อน กินน้ำในร้านอาหารแล้วตะโกนด่าปีนหลังคาแล้วปีนหลายหลังเนี่ยนะมันปีนเก่งนะครับเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลฮะสุดท้ายต้องตามพ่อของรอดมานี่คุณพ่อใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าขึ้นไปช่วยเกลี้ยกล่อมลูกชายพูดคุยอยู่นานเกือบชั่วโมงหนึ่งสุดท้ายลงมาแล้วนะเหมือนจะลงแล้วมันปีนกลับขึ้นไปใหม่โอ้โหแรงดีจริงๆนะฮะอ่ะสุดท้ายเนี่ยรอร้องจบคุณพ่อขึ้นไปเกลี้ยกล่อมรอดทนร้อนไม่ไหวเพราะเขาปีนไปเท้าเปล่าแล้วข้างบนเนี่ยคุณผู้ชมกระเบื้องรับแดดทั้งวันน่ะ
นั่นลงช่องนั้นก็ได้นั่นน่ะ
อืม
มันร้อนทนไม่ไหวสุดท้ายมันยอมลงมาอ่ะรอดลงมาลงมาดื่มน้ำข้างล่างเจ้าหน้าที่บอกพาไปกินน้ำเฮ้ยยอมลงมานะ
ค่ะ
ตอนแรกเกลี้ยกล่อมตั้งนานไม่ลงมาพอร้อนเข้าหน่อยบอกลงมากินน้ำน้ำเย็นๆเออยอมลงมาอ้าวสุดท้ายก็ต้องขึ้นท้ายรถกระบะเจ้าหน้าที่ไปโรงพักนะครับควบคุมตัวรอดสงบสติอารมณ์แล้วก็พาตัวไปบำบัดที่โรงพยาบาล
ลงเอง อ๋อ
เนี่ยมันคบแม่งเด็กเลย
ไปลงลงลงเนี่ยมันร้อนลงลง
คิดอะไรก็เพื่อน
ลงลงนี่ไป ไป
ฮะ
ไปลงลงไป
ลงลงนั่นแหละลงช่องนั้นก็ได้นั่นน่ะ
จับกูจะอยาก
มีใครจับหรอกลงตรงนั้นแหละ
ถ้ามึงลงไปดิเขาก็ไม่จับเดินไปเนี่ยไปเขาเขาไม่ทำไมเชื่อกูนี่
นี่มาไม่ได้ตังค์นี่มาลงมานี่ นี่มา
มามากับพ่อนี่ไป
ฮะ
อ่ะกูให้มึงนี่
ไปกับพ่อนี่เดินไปกับพ่อนี่มา
มึงซื้ออะไรมา
ผมได้แล้วพี่นี่
เยอะกว่าอีกนี่เราเพิ่มไหม
ฮะ
เขาไม่ทำไมดอกมึงจะ
นี่
บ้านกูขุดเหี้ยอะไรหนา รอบรอบเดือนมันขุดมันดูแลไปจับเขาได้เนี่ยเหี้ยมึงคนยังไงฮะเอาเอาไอ้เนี่ยสมองก็ไม่เยอะนะขัดขัดขัดเนี่ยเอา เหนื่อยกู ทำเนี่ย ผมไปไหนมัน
เออเขาไม่ทำอะไรมึงหรอก
ขายผมแบบวิ่งเล่นวิ่งหัวอะไรเนี่ย
เออเขาไม่ทำอะไรมึงหรอก เขาพาไปกินน้ำเดี๋ยวเขาเข้ามาส่ง
เออกีตาร์ผมลืมไว้อยู่ช่องกันเลย
เออเดี๋ยวเขาเขาไปให้ เดี๋ยวเขามาดูให้
ใครไม่รู้ผมอยู่นั่นเลย